นี่ท่านเวลาตายแล้วคนที่มีสมบัติมากๆนั่นแหละคือคนมีกองฟืนกองไฟมากๆอยู่ในสมบัตินั้นเผาตัวเองลงในนรก นิมนต์พระมาเช่นประเทศไทยของเรานี่ นิมนต์มาพระมาทั่วประเทศไทยมากุศลธรรมาเศรษฐีคนนี้ตายแล้วไปไหนนานี่ไม่มีความหมายนะ พยากรรมเอาลงไปแล้วเอาลงไปแล้วเอาใจดวงไม่ตายนั่นแหละ ร่างกายนี้ตายเหมือนกับโลกทั่วๆไป ตายที่ไหนก็เป็นป่าช้าที่นั่นร่างกายนี้ไม่ไปตกนรกไม่ไปสวรรค์ ไม่ไปเป็นเปรตเป็นผี เหมือนกับใจซึ่งเป็นเจ้าของสิงอยู่ภายในร่างอันนี้ พอร่างกายตายเท่านั้นเรียกว่าใจดีดออกแล้วใจนี้ไม่เคยตายนี่แหละตัวนักท่องเที่ยวคือใจดวงนี้ ไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนจนกระทั่งนรกอเวจีถึงสวรรค์ชั้นพรหม ก็คือใจดวงนี้แหละ ใจดวงนี้ไม่ตายแต่สั่งสมความชั่วช้าละมกไว้เต็มหัวใจแล้วจึงไม่มีอะไรที่จะต้านทานกรรมของผู้สร้างนั้นไว้ได้ว่า ไม่ให้ไปตกนรก ไม่ให้ไปได้รับความทุกข์ความทรมานกรรมตัวเองเป็นผู้สร้าง กรรมดีตัวเองเป็นผู้สร้างพาไปที่ดีเองไม่ต้องไต่ถามถนนหนทางเหมือนเราไปตามบ้านนั้นเมืองนี้ในแดนมนุษย์ของเรา การไปสวรรค์ก็ดีไปนรกก็ดีกรรมพาไปเอง กรรมของตัวที่สร้างขึ้นมานั่นแหละด้วยความเพลิดเพลินของตัวเองนั่นแหละกลับมาเผาไหม้ ตัวของเราให้จมลงในนรก ลงในนรกแล้วใจดวงนี้ก็ไม่ตาย ต้องได้รับความทุกข์ความทรมานตามอำนาจแห่งกรรมหนักเบาของตนตลอดไปจนกว่าจะสิ้นกรรมนี้เมื่อไหร่แล้วถึงจะค่อยเลื่อนขึ้นมาในนรกหลุมนั้นนั้นนั้นแล้วผ่านพ้นขึ้นมามาเป็นเปรตเป็นผีเสวยกรรมตามลำดับลำดาแล้วถึงจะพ้นขึ้นมาเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ได้ต่อไป นี่คือความตายตัวแห่งพุทธศาสนาของเราที่สอนไว้ เราเป็นชาวพุทธอย่าอย่าได้ดื้อดึงฝ่าฝืน ด้วยอำนาจของกิเลสตัวไม่มองบาปมองบุญมองนรกสวรรค์มองตั้งแต่ความอยากได้อยากร่ำอยากรวยอย่างเดียวตัวนี้แหละตัวมัน ปิดทาง ความดีของเราและเปิดทางความชั่วให้ ได้มากๆกว้างขวางไปสร้างตั้งแต่ความชั่วช้าละมกตายแล้วกุศลาไม่ทันเลยไปจมเลยจมเลย นี่ท่านเรียกว่า บาป สำหรับบุคคลผู้สร้างบาปจะได้อันนี้ติดตัวไป ถึงจะปัดออกก็ออกไม่ได้ไม่ได้เหมือนมลทินติดตัวของเราชะล้างออกก็ได้แต่กรรมชั่วติดหัวใจนี่ล้างไม่ได้นะ ต้องสิ้นกรรมเจ้าของซะก่อน อำนาจแห่งกรรมชั่วหมดไปแล้วถึงจะ ค่อยดีขึ้นมากรรมดีก็เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาพยุงส่งเสริมบอกทางว่าไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนั้นไปทางเส้นนี้แยกทางเส้นนั้นเป็นไปสวรรค์เท่านั้นกิโลเท่านี้กิโลไปแดนนรกเท่านั้นกิโลนี้เลยไม่มี จิตดวงนี้พอ หลุดออกจากร่างเท่านั้นถ้าผู้มีกรรมหนักแล้วดีดผึงเดียว นรก ไม่ต้องถามว่าไกลใกล้กี่กิโลไม่ต้องถามดีดผึงเดียวถึงเลยถึงเลย ไปความดีก็เหมือนกันไปสวรรค์ก็ไม่ถามว่ากี่กิโลดีดผึงเดียวถึงแล้วผู้สิ้นกิเลสก็เหมือนกันพอกิเลสขาดสะบั้นลงจากใจแล้วนิพพานครองแล้วในขณะนั้น นี่ละอำนาจแห่งบาปแห่งกรรมขอให้ลูกเต้าหลานเหลนทั้งหลายตลอดประชาชนซึ่งเราเป็นชาวพุทธขอให้ฟังอย่างถึงใจธรรมนี้เป็นธรรมแท้ไม่เคยโกหก ส่วนกิเลสนั้นโกหกวันยั่งค่ำวันนี้เราได้พูดถึงเรื่องความโลภนะ ความโลภนี่มันตีกระจายไปให้คนสร้างความชั่วช้าลามกไม่มีประมาณนี่เรียกว่ากิเลส ความโกรธ ความเครียดแค้นนี่ก็เรียกว่าเป็นกิเลส สืบต่อมาจากความโลภเมื่อไม่สมใจก็เครียดก็โกรธฆ่ากันก็ได้ แล้วราคะตัณหา ราคะนี่คือความกำหนัดยินดี ในสัตว์ตัวผู้ตัวเมียในหญิงในชายเรียกว่า ความกำหนัดอยากเสพอยากสมโดยไม่ต้องไปเรียนนั้นโรงเรียนที่ไหน ราคะตัณหานี่เป็นครูสอนอยู่ในหัวใจนั้นเสร็จความโลภก็ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนอยู่ในหัวใจของใจของเรานั่นแหละความโกรธก็มีอยู่ในนั้นเป็นแต่เพียงต้องกำจัดปัดเป่าได้ด้วยอรรถด้วยธรรมซึ่งมีครูมีอาจารย์สอน <coughs> ที่ราคะตัณหานี่เป็นตัวสำคัญมากนะ <coughs> เราจึงเป็นห่วงบรรดาลูกๆหลานๆทั้งหลายซึ่งมาศึกษา เล่าเรียนนี่พ่อแม่ ปล่อยใจวางใจมีความดีอกดีใจวิ่งเต้นขวัญขวายเงินหามามากน้อยเพียงไรให้เป็นค่าศึกษาเล่าเรียนค่าเครื่องนุ่งห่ม ทุกสิ่งทุกอย่างค่าอาหารการกินค่าห้อง ค่าหับเช่าอันนั้นซื้ออันนี้มาเพื่อการศึกษาเล่าเรียนของลูกแต่ละคนละคน พ่อแม่จะจนขนาดไหนเจ้าของจะอยู่ยังไงกินยังไงไม่ค่อยคำนึงยิ่งกว่าการห่วงลูกเต้าของตนซึ่งกำลังศึกษาอยู่ในสถานที่นั้นๆนี่คือหัวใจของพ่อของแม่เลี้ยงหมาก็ยากที่สุด ไม่มีเลี้ยงใดยากยิ่งกว่าเลี้ยงมนุษย์เรานะปลาเขาก็เลี้ยงของเขาได้สับตามสภาพของปลารู้สึกไม่ยากเหมือนเลี้ยงมนุษย์นะ สัตว์บางประเภทเขาเกิดของเขาเองไม่ต้องหาพ่อหาแม่มาเลี้ยงดู แต่เลี้ยงมนุษย์นี้โถ พิลึกพิลั่นนะ ทุกจนขนาดไหนไม่ยอมให้ลูกของตนอดตายมีเท่าไร ยื่นให้ลูกยื่นให้ลูกได้อะไรมาต้องเพื่อลูกเพื่อลูกทั้งนั้นพ่อแม่จะอดจะอยากขาดแคลนอะไรไม่คำนึง เจ้าของไม่ได้กินลูกได้กินก็พอเจ้าของไม่ได้นุ่งห่มให้ลูกนุ่งห่มยิ่งส่งมาศึกษาเล่าเรียนด้วยแล้วมีเท่าไหร่พ่อแม่ เป็นกงจักรไปเลยนะตัวหมุนติ้วติ้วหาเงินหาทองเพื่อจะ มาให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียน ให้ได้พอเป็นพอไปเป็นอย่างน้อย นี่เป็นอย่างนั้นนอกจากนั้นยังเชิดหน้าชูตาลูกของเราอีกกลัวจะเสียหน้าเสียตาไม่เสมอพวกเพื่อนพวกฝูงของเขาเขาจะดูถูกเหยียดหยาม ว่าเพียงเป็นคนต่ำต้อยน้อยหน้าเป็นคนทุกข์คนจนการศึกษาเล่าเรียนเครื่องศึกษาเล่าเรียนเครื่องแต่งเนื้อแต่งตัวไม่เหมือนเพื่อนฝูงเขาพ่อแม่ก็วิ่งเต้นขวนขวายเพื่อเชิดหน้าชูตาให้มีความสง่าราศีแก่ลูกของตัวเองจะได้เข้ากับเพื่อนฝูงได้สนิทเขาจะไม่ดูถูกเหยียดหยามนี่เป็นหัวใจของพ่อของแม่ทั้งนั้นนะ เลี้ยงเด็กคนหนึ่งนานเท่าไหร่ พิจารณาสิกว่าที่จะ พอรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมานี่กี่ปี เลี้ยงอะไรยากยิ่งกว่าเลี้ยงคนเลี้ยงคนนี่เลี้ยงยากมากแต่ก่อน ดูดนมแม่นะนมแม่จนจะไม่มีให้ให้ดูดแล้วเดี๋ยวนี้มีนมวัวนมควายให้ดูดเพราะงั้นสัตว์มนุษย์เราจึงค่อยกลายเป็นวัวเป็นควายเป็นควายไปตามนมของสัตว์นั่นแหละ นมของแม่ในหัวอกของแม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกินกันแล้วนะมันปิ้งเต้นเพ่นไปกระโดดเรียนวิชาจรวดดาวเทียมเกิดเป็นคนไปกินนมหมาไปกินนมสัตว์ไปแล้วเนี่ยจิตใจมันจึงจึงต่ำทรามลงไปต่ำทรามไปนมของแม่เป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด เนี่ย แม่ไป รับทานอะไรมากินอะไรมาถ้าเป็นแสลงแล้วจะกระเทือนถึงลูกผู้กินนมแม่นั่นแหละอ๋อวันนี้ลูกถ่ายเพราะเรากินอันนั้นแม่กินอันนี้แม่ต้องได้ระมัดระวังอาหารการกิน ไม่ระวังไม่ได้สำเร็จมาเป็นน้ำนมแล้วลูกไปดื่มน้ำนมลูกท้องเสียแล้ว แล้วเจ็บไข้ได้ป่วยไปก็ได้นี่นมนี้สืบเนื่องมาจาก แม่แล้วลูกได้ดื่มนมแม่แล้วก็เป็นลูกของคนลูกของคนเต็มตัวตัวไปดื่มนมของสัตว์สัตว์ก็แบ่งไปบ้างเป็นวัวเป็นควายครึ่งหนึ่งเป็นคนครึ่งหนึ่งไปเสีย แล้วสุดท้ายเรื่องบุญเรื่องกรรมในศาสนาเลยจะไม่มีในหัวใจ <coughs> ส่วนคนล้วนๆนั้นมีศาสนาประจำใจสำหรับลูกชาวพุทธเรานี่ให้พากัน <coughs> รู้เนื้อรู้ตัวนะลูกๆหลานๆทุกคนนี่มีพ่อมีแม่ทุกคนที่มาศึกษาเราเรียนอยู่นี้ ไม่ไม่ใช่ไม่มีพ่อมีแม่พ่อแม่จ้องอยู่ทางบ้าน ขวนขวายหาเงินหาทองเข้าของต่างๆที่จะมาปรนปรือลูกให้เรียน <coughs> อยู่ตามโรงร่ำโรงเรียนยิ่งเรียนสูงเท่าไหร่การใช้จ่ายยิ่งมากพ่อแม่นี้เป็นกงจักรไปเลยบางทีนอนไม่หลับหาเงินหาทองที่จะมา ช่วยลูกอุดหนุนลูกของตัวเองนี่เป็นยังไงพ่อแม่เวลาเลี้ยงเล็กๆก็แทบเป็นแทบตายไม่มีใครที่จะเลี้ยง ยากยิ่งกว่าเลี้ยงลูกคือเลี้ยงคน เราเป็นคนทุกคนโตมาทุกวันนี้เราโตมาจากใคร เรามีพ่อมีแม่ทุกคนเราโตมาจากพ่อจากแม่ของเราอย่าลืมบุญลืมคุณพ่อแม่เป็นอันขาดนะ <coughs> หากว่าลืมบุญลืมคุณพ่อแม่เป็นลงไปโดยลำดับแล้วจะเป็นเด็กขาดบาทขาดตาเต็งไม่เต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยไม่เต็มบาทเต็มเต็ง แล้วต่อไปก็เสียคนจิตใจจืดชืดหาสาระคุณไม่ได้ <coughs> นี่เป็นความเสียหายมากนะอย่างการเคารพพ่อแม่ การเทิดบุญเทิดคุณรู้จักบุญจากคุณพ่อแม่เป็นเป็นมนุษย์เต็มแบบเต็มฉบับเต็มบาทเต็มเต็ง <coughs> ขอให้ทุกๆคนเรามีลูกเรามีพ่อมีแม่ทุกคนให้ลึกถึงพ่อถึงแม่การดูด่าว่ากล่าวของพ่อของแม่นั้นดุเพื่อเพื่อดีไม่ใช่ดุเพื่อความเสียหายแก่ลูกลูกก็หาว่าพ่อนี้ดุอย่างนั้นแม่นี้ดุอย่างนี้ไปอย่างนั้นนะมันไม่ได้เห็นคุณนะลูกพ่อแม่เลี้ยงมาแทบเป็นแทบตายดุคำเดียวมันก็โต้ตอบอย่างนี้เขาเรียกว่าลูกหมา หมามันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้กัดแม่มันนะแม่มันแบกแบกใส่บ้างลูกมันก็หมอบอยู่นั่นนะแต่ลูกคนนี้มันพอพอแม่ว่าแบกแบกบ้างมันจะกัดพ่อแม่เก่งกว่าหมาอีกนะ <coughs> ให้พากันระมัดระวังลูกหลานทุกคน แล้วก็ให้มีศีลมีธรรมติดเนื้อติดตัวการประพฤติตัวถ้าไม่มีธรรมเป็นเครื่องหักห้ามต้านทานไปแล้วจะเสียได้ทั้งนั้นเฉพาะราคะตัณหานี่รวดเร็วมากนะ อย่างเด็กในวัยนี้เป็นเด็กที่ไวไฟที่สุด มาเรียนหนังสือมันเรียนราคะตัณหาไปพร้อมคบหญิงคบชายในโรงร่ำโรงเรียนถือเป็นความสนิทติดจมและจมไปเลยมีเยอะนะพ่อแม่ภูมิอกภูมิใจกับลูกของตัวเองว่าไปเรียนหนังสือมันไปเรียนหนังสืออะไรมันไปเรียนวิชาหมานั่น อยู่ในโรงร่ำโรงเรียนบางรายมีลูกในโรงเรียนก็มี เพราะอะไรเพราะราคะมันกำเริบเสบสารมันเสพกันไม่ได้อายกันนะ มีเยอะนะมันมีไหมในโรงเรียนของเราเอามาถามเราทุกคนทุกคนเวลานี้กำลังสอนให้ลูกหลานทั้งหลายรู้สึกตัวทุกคนทุกคนให้ระมัดระวังเวลานี้เป็นเวลาที่เข้มงวดกวดขันต่อการรักษาตัวเองไม่ใช่เป็นการปล่อยตัวถึงเวลาที่จะควรปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วประเพณีของโลกนี้มันมีคู่ทั้งนั้นอ่ะเพราะราคะตัณหานี่จับให้เป็นคู่เป็นคู่กันสัตว์ก็มีคู่ ต้องมีสองมีสอง คนก็ต้องมีคู่มีผัวมีเมียถึงกาลเวลาแล้วก็ตามประเพณีนิยมที่โลกยอมรับสังคมยอมรับแล้วหากมีหากตกหากแต่งเป็นเหย้าเป็นเรือนไปเป็นธรรมดานี่เรียกว่าปล่อยปล่อยแล้วนี่นะปล่อยให้เป็นสมบัติของกันและกันเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝ่าย พ่อแม่ของฝ่ายผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีเมื่อตกลงกันแล้วก็เป็นที่ภูมิใจ อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝืนอย่าสุกก่อนหามอย่าขายก่อนซื้อคันเวลาจะจะขายมันขายไม่ออกนะขายก่อนซื้อสุกก่อนหามยังไม่หามสุกไปแล้วสุกไปแล้วเหลวเหลวไปเลยเลวไปเลยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เวลานี้เรามาเรียนวิชาเราไม่ได้มาเตือเตะเร่ร่อนหาสิ่งเหล่านี้ซึ่งอยู่ที่ไหนมันก็มีไม่อดไม่อยากไอ้เรื่องราคะตัณหานี่นะแต่ความรู้วิชาที่เราเรียนมาเพื่อจะประกอบการอาชีพ ของเราในการต่อไป เพื่ออนาคตของเรามีความราบรื่นดีงามนั้นเป็นสิ่งที่ต้องมีครูมีอาจารย์แนะนำสอนสั่งสอนเราเวลานี้มีครูมีอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนให้จดจ่อ จดจำในความรู้วิชาที่ท่านสอนอย่างไรแล้วให้ปฏิบัติแล้วระมัดระวังรักษาตัวด้วยดี อย่าเลื่อนเล่อเผลอสติ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจะเสียได้ทั้งหญิงทั้งชายการปล่อยเนื้อปล่อยตัวเราอยากเข้าใจว่าเสียแต่หญิงนะ ผู้ชายก็เป็นผู้ชายตะกระตะกรามหาสาระไม่ได้ผู้ชายประเภทนี้หมาสู้ไม่ได้ ผู้หญิงที่ปล่อยตัวก็แบบเดียวกันอีกแข่งหมาไปเลยใช้ไม่ได้นั่น คนเป็นหมานี่มันเลวยิ่งกว่าหมาเป็นหมานะให้พากันระวังอย่าให้คนเป็นหมาหมาให้เป็นหมาคนให้เป็นคนมีสัดมีส่วนมีเพศต่างกันภพชาติต่างกันศักดิ์ศรีของมนุษย์เราสูงกว่าหมาอย่าเอาวิชาหมามาใช้ ใช้มาได้จะเลวยิ่งกว่าหมาวันนี้สอนเรื่องเหล่านี้ให้ หลานเหลนทั้งหลายได้ยินได้ฟังถึงอรรถถึงธรรม คือให้มีขอบเขต ให้มีอดกลั้นขันตีตัวเองนะบีบบังคับตัวเองด้วยธรรม มันจะเป็นยังไงถ้าผิดธรรมแล้วอย่าทำฝืนตัวเองนี่เรียกว่าธรรม ธรรมต้องฝืนกิเลสความอยากความทะเยอทะยานเป็นเรื่องของกิเลสฉุดลากเราลงไปเรื่อยเราฉุดลากหรือ ล้างกันกลับมาไม่ให้ไปเป็นความชั่วช้าละมกอย่างนั้นเรียกว่าธรรม ต้องฉุดลากด้วยธรรมไม่มีธรรมในใจแล้ว จมได้นะคนเราความรู้สูงต่ำขนาดไหนไม่มีประมาณถ้าคนเสียไปเสียอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีความหมายใดเลยจึงขอให้ประดับ วิชาความรู้มาประดับตนซึ่งเป็นคนดีด้วยการรักษาโดยอรรถโดยธรรมแล้วจะเป็นคนมีสง่าราศีไปที่ไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีหน้ามีตา ไม่เป็นคนขายก่อนซื้อสู่ก่อนหาบซึ่งไปที่ไหนใครไม่มองดูหน้านะคนประเภทนี้นะเราอยากให้เป็นอย่างนั้นเรื่องบุญคุณของพ่อแม่นี้เป็นสำคัญที่สุดนะ ลึกซึ้งมากทีเดียว คุณของพ่อของแม่เนี่ยเลี้ยงเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลี้ยงยากยิ่งกว่าเลี้ยงลูกนะมีกี่คนพ่อแม่รับภาระเอาเป็นเอาตายเสมอกันหมดลูกมีกี่คนความรักความสงวน ลูกนั่นเสมอกันหมดเหมือนกันเหมือนกันกับนิ้วมือของเราจะเป็นนิ้วใดก็คือนิ้วมือของเรารักสงวนเสมอกันหมดนี่ลูกของเรามีกี่คนทั้งหญิงทั้งชายมีคนมีความรักความสงวน เหมือนกันหมดเราเป็นลูกของท่านจงทำให้ท่านเบาใจ เมื่อ รู้ตัวขึ้นมาแล้วก็ให้ฟังคำเสียงฟังเสียงพ่อแม่แนะนำตักเตือนสั่งสอนอย่าดื้อดึงฝ่าฝืนนะให้พยายามฟังเสียงพ่อแม่แล้วตอบบุญแทนคุณท่านด้วยการฟังโอวาทของท่านนี่สำคัญเรามีอะไรได้อะไรมาก็ตอบแทนท่าน นี่เป็นความดีความชอบระลึกถึงบุญถึงคุณเวลาจะหลับจะนอนขอให้ไหว้พระสวดมนต์ พุทโธธัมโมสังโฆระลึกไว้ภายในใจนี่คือธรรมเป็นเครื่องประดับใจ ใจไม่เหินห่างจากธรรมแล้วย่อม รู้เนื้อรู้ตัวเสมอไม่ปล่อยตัวง่ายดายคนเราถ้าใจไม่มีธรรมเช่นพุทโธภายในใจ ธัมโมสังโฆภายในใจแล้วจะปล่อยตัวได้อย่างง่ายดายทีเดียวให้มีธรรมเวลานี้พุทธศาสนาของเราสำหรับชาติไทยเราแล้วรู้สึกว่าจืดจางเอามากทีเดียว หลวงตารู้สึกวิตกวิจารเป็นห่วงมากนะไม่ใช่ธรรมดานะ ยิ่งเวลานี้เป็นสมัยจรวดดาวเทียมอพอเด็กเกิดขึ้นมาตั้งจรวดดาวเทียมขึ้นแล้ว มันจะเก่งกว่าพ่อกว่าแม่กว่าครูกว่าอาจารย์ไปหมดเนี่ยแล้วไปไม่ถึงไหนนั่นแหละ แล้วตกนรกทั้งเป็นนรกทั้งเป็นนั่นแหละถ้ามีธรรมแล้วราบรื่นดีงามทุกคนทุกคนให้ปฏิบัติตามอรรถตามธรรมนี่นะวันนี้ได้พูดถึงเรื่องอรรถเรื่องธรรมแดนนรกสวรรค์ขอให้ทุกๆคนได้สร้างคุณงามความดีเชื่อเถิดเชื่อพระพุทธเจ้า ไม่เคยทำสัตว์โลกตัวใดให้ล่มจมเพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์เลย เป็นความถูกต้องดีงามทั้งหมดสิ่งที่เป็นภัยก็คือกิเลสดังที่กล่าวมานี้ต่างหากความโลภความโกรธราคะตัณหาตัวนี้เป็นฟืนเป็นไฟมากให้ระงับดับมันให้ได้ยาว วิ่งตามมันนะถ้าวิ่งตามมันแล้วเสียคนเป็นลำดับลำดาจนหาค่าหาราคาไม่ได้ตายแล้วจมนรก เราอย่าไปท้าทายนะว่านรกไม่มี ผู้ที่มาแสดงนรกให้เราฟังประกาศก้องนี้สร้างพระบารมีมาเท่าไรกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะ บางพระองค์สร้างถึงสิบหกอสงไขยแสนมหากัป ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองสร้าง แปดอสงไขยสร้างพระบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า กว่าจะสำเร็จแปดอสงไขยแสนมหากัป ประเภทที่สามสร้างพระบารมีมาสี่อสงไขยแสนมหากัป นี่ เพราะฉะนั้นการแนะนำสั่งสอน ยกสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์จึงมีแง่หนักเบาต่างกันประเภทที่หนึ่งแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกได้มากทีเดียว ประเภทที่สองรองกันลงมาประเภทที่สามนี่ได้น้อย นี่แหละเป็นต่างกันอย่างนี้แต่ความรู้แจ้งแทงทะลุในความจริงทั้งหลายเช่นบาปบุญนรกสวรรค์ที่เสมอกันหมด ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์พระองค์ใดจะยิ่งหย่อนกว่ากัน สอนแบบเดียวกันหมดไม่ผิดเพี้ยนจากกันแม้นิดหนึ่งเลยจึงเป็นที่ตายใจแล้วสำหรับเราชาวพุทธเวลานี้กิเลสมันมันปิดมันบังนะตาเราใสเหมือนตาแมวนั่นแหละแต่เวลาปิดกิเลสปิดเขาแล้วมันไม่เห็นนะ นรกมีมากี่กับกี่กันมันไปลบล้างหมดเลยว่านรกไม่มีทั้งทั้งที่มันตาบอดด้วยกิเลสปิดตามันนั่นแหละเห็นไหมล่ะ สวรรค์ไม่มีพรหมโลกนิพพานไม่มีบาปไม่มีบุญไม่มี สิ่งที่มีคืออะไรมีแต่ความอยากความทะเยอทะยานจะเผาคนทั้งเป็นทั้งเป็นนั่นแหละมันมีอยู่ในหัวใจของเรา ออกจากหัวใจนี้ก็ลงแดนนรกที่ว่าไม่มีไม่มีนั่นแหละยังพาให้พากันเข้าอกเข้าใจไปปฏิบัติตัวเองธรรมะพุทธเจ้าสดสดร้อนร้อนทีเดียว อืมคำว่ามัชฌิมาคือท่ามกลาง แห่งมรรคผลนิพพานตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน ตลาดแห่งบุญแห่งกุศลทั้งหลายนี้อยู่ที่คำสอนของพระเจ้าสอนไว้ทุกแบบทุกฉบับไม่มีผิดเพี้ยนแม้นิดหนึ่งเลยขอให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามนี้นะเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองโดยลำดับลำดานะถ้าเราเคลื่อนจากธรรมนี้แล้วเป็นไปตามกิเลสจะจมกว่านั้นใครจะว่าเจริญอะไรแล้วก็มีแต่ลม ปากเท่านั้นนั่นแหละกิเลสมันเสกสรรปัญญาว่าดีอย่างนั้นเจริญอย่างนี้นะเออมันเจริญที่ไหนในหัวใจมันมีแต่ไฟความโลภเผาอยู่ในหัวใจความโกรธเผาอยู่ในหัวใจราคะตัณหาเผาในหัวใจ นี้ไม่ได้กลัวใครนะกลัวแต่ธรรมถ้ามีใครใครมีธรรมมากความโลภไม่มากพออยู่พอกินพอเป็นพอไปไม่ดีดไม่ดิ้นจนเกินเนื้อเกินตัวความโกรธก็ไม่ค่อยมีราคะตัณหามีผัวเดียวเมียเดียวพอแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับหญิงคนนั้นชายคนนี้ให้ลำบากลำบนเอาเสี้ยนเอาน้ำเอาฟืนเอาไฟมาเผากันระหว่างผัวกับเมีย พ่อบ้านกับแม่บ้าน <coughs> พ่อก็คึกแม่ก็คันนองต่างคนต่างสอแสวงหาได้หนึ่งแล้วไม่พอสองแล้วไม่พอ นี่แหละเอาไฟมาเผากันในครอบครัวเรือนเราด้วยอำนาจแห่งราคะตัณหาได้ไม่มีเมืองพอนี่แหละ นี่แหละให้ยินดีเฉพาะของมีอยู่ของตน ของมีอยู่ของของเรากับ สิ่งภายนอกหญิงภายนอกชายภายนอกไม่มีอะไรผิดแปลกต่างกันนะ ถ้าว่าผู้หญิงเอาเอาฟังให้ชัดนะนี่แหละเสียงธรรมพูดให้ชัดเจนไม่อ้อมแอมอ้อมแอมเหมือนกิเลสนะถ้าพูดออกมาในกิเลสมันอายมันอายนะ ตัวหยาบที่สุดคือกิเลสนั่นแหละมันอายกลัวจะไปโขกกบาลมันนะที่ อ่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเอาเนี่ยสอนเจ้าของนะ ผัวสอนผู้ชายสอนเจ้าของผู้หญิงสอนเจ้าของ ให้มีความยินดีในของมีอยู่ของตน ของมีอยู่ของตนคืออะไรผัวของเรา เมียของเราเท่านั้นเป็นของมีอยู่ของเรานอกนั้นอย่าเสาะอย่าแสวงหาฟืนหาไฟมาเผาไหม้กัน เพราะไม่มีอะไรแปลกต่างกันพอจะดีดจะดิ้นเอาไฟมาเผากันระหว่างสามีภรรยา <coughs> ถ้าว่าสามีเหลือมันก็มีอันเดียวฟังให้ดี มีอันเดียวเท่านั้นน่ะ ผู้ชายเต็มโลกเต็มสงสารผู้ชายคนไหนมันมันมันมีสิบอันยี่สิบอัน พอจะไปดิ้นดีดเอาผู้ชายคนนั้นมาแข่งผัวของตนว่าพ่อหนูนะ ผู้ชายคนนั้นเขามีสิบอันนะ ถ้าว่ามีสิบอันนี้มันก็จะฟังไม่ชัดอีกว่าเขามีสิบคนนะ เจ้านะมีควยเดียวสู้เขาไม่ได้ให้เขาชนะอย่างนี้ก็พอจะยอมรับว่าอ๋อเรามีเรามีอันเดียวมีควยเดียวเขามีตั้งสิบควยให้เขาซะยอมอย่างนี้ความชั่วผู้หญิงก็เหมือนกันผู้หญิงมันก็มีอันเดียวมีหีเดียวเท่านั้นนะไม่ โอ้พวกบ้าคนหนึ่งแท้ได้ฟังมันมาเป็นบ้าเสียหัวอะไร ก็พูดความจริงให้ฟังนี่ละทำเอาความจริงออกอย่างนี้ละกิเลสมันไม่แตะนะ มันตัวสกปรกสมมอยู่กิเลสมันไม่แตะมัน นี่แหละว่าผู้หญิง ผู้หญิงคนหนึ่งของเรานี่ก็มีอันเดียวเห็นเมียเรานี่ก็มีแล้วสมบูรณ์แบบแล้วทุกอย่างแล้วผู้หญิงนอกจากเมียของเรามันมีกี่อัน จึงเอามาอวดเมียของเรามันก็มีอันเดียวเหมือนกันไม่เห็นผิดแปลกจากกันถ้ามันมีรอบตัวหมดมองไปที่ไหนเห็นแต่หีเห็นแต่หีทั้งข้างหน้าข้างหลังเอายอมให้มันเสียผู้นี้มันมีหีมากเมียของเรามีหีเดียวเอามอบให้มันเสียอันนี้มันก็มีเท่ากันมันอุตริเป็นบ้าอะไรนี่เอาไฟมาเผากัน เนี่ยพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะอย่าดีดอย่าดิ้นมันมีเหมือนกันหมดมันเสมอกันหมดอย่าดีดอย่าดิ้นเอาไฟมาเผากันนี่คือธรรมของพระพุทธเจ้าอภิชตาให้มีผัวเดียวเมียเดียวเท่านั้นเหมาะสมอย่างยิ่งแล้วนี่คือธรรมของพระพุทธเจ้าถ้ามีสองเป็นหมากัดกันไปเรื่อยๆมีมากเท่าไหร่ยิ่งกัดกันไปใหญ่หมาในเมืองอุดรนี้ตกลงแม่น้ำโขงหมดสู้คนราคากล้ามีหลายผัวหลายเมียไม่ได้สู้คนมีหลายผัวหลายเมียไม่ได้เข้าใจไหมให้มีธรรมเป็นเครื่องกำกับรักษาผัวเดียวเมียเดียวพอแล้ว ฝากเป็นฝากตายกันได้มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกัน มีความพึ่งเป็นพึ่งตายกันได้ถ้ามีผัวมีเดียวเมียเดียวเท่านั้นถ้ามีสองแล้วฉิบหายนะพากันจำนะวันนี้เทศนาว่าการให้พี่น้องทั้งหลายฟังก็พอสมควรแก่ เวล่ำเวลากำลังวังชาเพราะหลวงตานี่ก็แก่มากแล้วเทศลำบากลำบนอุตส่าห์พยายามเทศด้วยความเมตตาสงสารโลกละเวลานี้ไปที่ไหนก็ได้เทศได้เทศอยู่อย่างนี้จึงขอให้นำธรรมะนี้ไปประดับตนนะ อย่าดิ้นอย่าดีดกับเรื่องกิเลสตัณหามันพาคนให้ดีดดิ้นให้ล่มจมมามากต่อมากแล้วให้รู้เนื้อรู้ตัวเคล็ดลับกับมันบ้างให้เอาศีลเอาธรรมเข้ามา ในสู่จิตใจของเราเวลาจะหลับจะนอนอย่าลืมไหว้พระ ไม่ได้มากก็ อรหังสวากขาโตสุปฏิปันโนแล้วให้นั่งทำความสงบใจ นึกคำบริกรรมภาวนาเช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ได้ ให้มีสติกำกับอยู่กับใจของเรา ให้เป็นความสงบถ้าได้สักสิบนาทีจะดีนะ อ่านี่เราให้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ บังคับจิต เราคิดมาตั้งแต่วันตื่นนอนจนกระทั่งถึงวันหลับ นี้เป็นเวลากี่ชั่วโมงกี่นาที อันนี้เราจะหัก เวลานั้นมาสร้างความดีเข้าสู่จิตใจซึ่งเป็นสมบัติอันยิ่งใหญ่ ต่อใจของเราคือธรรมได้แก่การภาวนาทำไมบังคับเจ้าของเพียงสิบนาทีบังคับไม่ได้เอาบังคับให้ได้นะในขณะที่นั่งภาวนานั้นให้ระลึกพุทโธพุทโธพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆแล้วแต่ทำบทใดที่ถูกกับจริตจิตใจของเราให้นึกบริกรรมในนั้นแล้วมีสติจดจ่อนั้นแล้วจิตของเราจะค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามาความคิดฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายอันเป็นเรื่องก่อกวนของกิเลสจะค่อยเบาลงเบาลงธรรมคือความสงบเย็นใจจะปรากฏขึ้นในใจของเราเมื่อใจได้มีความสงบแล้วมันจะชนะ ความสุขทั้งหลายในโลกนี้ได้เป็นลำดับลำดาไปต่อไปเมื่อจิตของเรามีความสงบมากเท่าไหร่ยิ่งมีความผูกพันในธรรมเขามากเข้ามาเข้าความยุ่งเหยิงวุ่นวายกับความคิดความปรุงและปัดออกปัดออก เพราะนั่นเป็นภัยความคิดพุทโธพุทโธนี้เป็นความคิดของธรรมเป็นคุณแก่จิตใจของเราให้พากันภาวนานะชาวพุทธไม่มีคำภาวนาสงบใจบ้างเลยมันไม่มีเครื่องหมายของชาวพุทธนะ